ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยกันเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าเช่นเคยแหละครับเราก็ต้องปูพื้นมาจากโลกกันนะครับ ว่าตกลงสถานการณ์โลกเป็นอย่างไรค่าเงินดอลลาร์ณขณะนี้นี่ก็เริ่มกลับมาไม่ได้เริ่มอ่ะคือแข็งค่ามาโดยตลอดนะจะเกือบแตะ106แล้วนะฮะก็กลับมาแล้วสำหรับตัวของค่าเงินดอลลาร์ตกลงว่าสถานการณ์โลกณวันนี้ในมุมมองของอาจารย์เป็นอย่างไรฮะ
ครับ เนื่องจากวันนี้ หัวข้อน่าจะเป็นเรื่องของจุดต่ำสุดของหุ้นไทยใช่ไหมครับ นะเท่าที่ตามนี้คือคิดว่าผมคิดว่าโอกาสเนี่ยในถ้าเราดูจาก
ครับ
ของ การเทรดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเรายังตอบชัดเจนไม่ได้น่าจะประมาณสักมีโอกาสสัก1 ใน 3เท่านั้นที่จะมีโอกาสที่จะเป็นจุดต่ำสุดของตรงนี้แต่ว่าแน่นอนเพราะว่าที่เราบอกว่าคือตรงนั้นคือจุดต่ำสุดก็คือเทียบกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอเคใช่เพราะว่า1จุดเริ่มแรกเลยคือ มันเป็นจุดที่เป็น support ของ DiNapoli Level ที่เราเคยคำนวณตั้งนานแล้วที่ประมาณ 1,300 คือจริงๆแล้วมันคือ 1299.24 นี่แหละผมก็เลย round up มันเป็น 1,300 แล้วก็เราเคยพูดถึงเรื่องของราคาน่าจะเห็นการทำ hammer ซึ่งก็เกิด hammer ในรูปของรายสัปดาห์มานะฮะแต่นี่ที่เราบอกว่าที่เหลือเนี่ยอีกประมาณอีก2ส่วน3 2ส่วนเนี่ยที่ยังไม่ตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าเราดูจากการเทรดของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ถึงแม้จะเป็นรูปแบบที่เป็น support ของแนวรับมีการทำเป็น candlestick เป็น hammer นะครับแต่ปรากฏว่า volume เนี่ยยังค่อนข้างน้อย และคนที่เข้ามาผลักดันราคาก็ยังเป็นนักลงทุนรายย่อยอยู่ นะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะฮะแล้วก็สิ่
อืม ยังไม่น่าไว้ใจ
งที่อยากเห็นคือต่อไปคือบริบทจากของสัปดาห์นี้แหละหลังจากที่ทำรูปแบบของ hammer แล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวของบริบทของราคานี่เป็นยังไง แล้วก็บริบทของเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เราจะพูดถึงต่อไปเนี่ยใน ของวันที่ 28เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Core PCE ที่จะเกิดขึ้นที่จะมีการประกาศนะว่าสอดคล้องกับตัวการคาดหวังของตลาดหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าถ้าบริบทตรงนี้เปลี่ยนประกอบกับตัว action ของราคาของ candlestick เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็อาจจะเห็นการ rebound ได้ดีนะฮะเราก็ต้องดูต่อไปว่ามันจะได้ถึงแค่ไหนเราก็จะจบหรือไม่เนี่ยผมคิดว่า คงต้องดูเป็นฉากๆไปจากตรงนี้นะแน่นอนตอนนี้เราอยู่ในภาวะที่ผมในรูปที่1คือเราในรูปแบบของที่เป็น distribution แล้วกันเราเคยพูดถึง ตัวเลขตรงนี้เมื่อตั้งแต่ประมาณสัก 3-4 ครั้งที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,500 กับ 38,000 ผมคิดว่าเราอยู่ในโซนที่เป็น distribution ของตลาด equity ของโลกก็คือเอาดาวโจนส์เป็นตัว benchmark แล้วกันนะครับแล้วก็ของ S&P กับ NASDAQ เนี่ยเริ่มไปชนแนวต้านแล้วนะฮะบาทีหลังตามขึ้นไปเลยไปก่อนแล้วก็ชนแนวต้านอันถัดไปแล้วก็เริ่มจะมีการ ไม่ผ่านตรงนี้ละแต่นี้เราต้องดูว่าจากตรงนี้บริบทของอันที่ 2 เรื่อง economic data เนี่ย มันจะบอกเราว่ายังไงและ action ของราคาที่จะถัดไปนะครับ แล้วก็แน่นอน long term เราคงพูดถึงเรื่องของเดือน 9 ไปเลยว่าเฟดจะพูดว่ายังไงนะฮะแล้วก็อยู่ในโซนที่เป็น stagflation ผมคิดว่าเราคงอาจลักษณะเป็น sideway ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วค่อยว่ากันในแง่ของตัวเลขที่จะบอกเรานะครับ
โอเค
นะฮะ
เราไล่เรียงกันเลยฮะปกติเราก็จะคุยเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกากัน
ครับ
คือมันถอยนะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาแต่ดอลลาร์แข็งนะครับอาจารย์ช่วยประเมินภาพหน่อยครับว่ามันกำลังบ่งบอกอะไร
มันมีความขัดแย้งกันบ้างระหว่างตัว พันธบัตรอัตราดอกเบี้ยพันธบัตร 10 ปีกับของ US ดอลลาร์สังเกตนะครับว่า ผมคิดว่าตลาดของพันธบัตรที่ rate ลงมาเนี่ยต่ำลงนี้ผมคิดว่าน่าจะสอดคล้องกับ expectation ของตลาดนั่นแหละก็คือตัวเลขที่มัน flow ออกมาทางในแน่ว่าทางยุโรปแล้วแต่หรือว่าทางประเทศอังกฤษนะครับนะฮะก็เข้าสู่ในลักษณะว่าเข้าสู่ target ประมาณ 2% แน่นอน trader ในตลาดหรือนักลงทุนในตลาดก็คงคาดหวังว่า push ราคาของ bond yield เนี่ยลงมาต่ำตรงนี้ แต่ว่าเราอยู่ในกรอบที่ยังเป็น up trend ที่เป็นลักษณะเป็น sideway up คืออยู่ตรงนี้เราก็คิดว่าเราคงยังพยุงอยู่ตรงนี้จนกว่าจะมี การประกาศที่ชัดเจนแน่นอนในของอเมริกาว่าเฟดจะว่ายังไงตรงนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในโซนที่พักตัวตรงนี้เรายังคาดการณ์ว่ามันอาจจะลงไปแตะประมาณ 3.9 หรือ 4 ก็ได้ ถ้าตัวเลขของ Core PCE ที่จะประกาศในวันที่ 28 เนี่ยสอดคล้องออกมาว่ามีการลดค่าลงตามคาดนะครับเราเคยพูดถึงวันที่ 10 อยู่แล้วว่าตอนที่มันประมาณพยายามจะ rebound ขึ้นไปเนี่ยน่าจะประเทศประมาณ 4.6 มันรู้สึกประเทศประมาณ 4.47 ประมาณกว่าๆแล้วก็ทิ้งค่าลงมาผมคิดว่าตอนนี้เราเริ่มหยุดแล้วแหละนะตลาดเริ่มหยุดแล้วในเรื่องของพันธบัตรอัตราผลตอบแทน 10 ปีเนี่ยเพื่อรออะไรครับ รอ Data ต่อไปเป็นยังไง แต่เราคิดว่าเราคงยังในเทรด ในโซนตรงนี้นะครับ ว่าตัวเลขออกมาจะเป็นยังไง ตลาดก็จะ react ตามในโซนที่ประมาณ 4.6 กับประมาณ 4 นี่แหละ ตรงนี้คงไม่ได้มีการเคลื่อนไหวจนกว่ามี บริบทที่ชัดเจนของตลาด ซึ่งเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะมันก็จะคงออกไปถึงทาง แต่ว่าแน่นอนสอดคล้องกับตลาดของ expectation ก็คือถอยค่าลงมานะครับ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ นะฮะ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเวลา bond yield กับดอลลาร์เนี่ยหลังๆไปด้วยกันแต่ตอนนี้คนละทางแล้วฮะอาจารย์ฮะคือดอลลาร์เนี่ยมันโอ้โหมันก็พยายามที่จะดีดกลับคืนมานะครับ
ครับ เราสามารถจะเกิดสิ่งอย่างนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะในภาวะที่เป็นตลาดเป็นรูปแบบของ sideway นะฮะการรูปแบบของ sideway ก็อาจจะรูปแบบของการเทรดเนี่ยตาม expectation แล้วก็ดอลลาร์เนี่ยจะผูกพันเรื่องของการเทรดระหว่างประเทศ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศที่เป็นสัมพัทธ์กันนะฮะถ้าสังเกตดูว่าเศรษฐกิจหลายประเทศอย่างตัวเลขของ PMI ของทางญี่ปุ่นก็ไม่เป็นตามคาดนะครับปรากฏว่าไม่ได้เติบโตขึ้นนะลดลงเนี่ยผมคิดว่า expectation แล้วก็ เปรียบเทียบกับทางยุโรปที่มีการลดดอกเบี้ยลงมาครั้งหนึ่งถูกไหมฮะก็ทำให้ดอลลาร์นี่แข็งค่าเปรียบเทียบกับอัตราแลกเปลี่ยนของทางฝั่งยุโรปนะฮะตอนนี้ตัวนี้ key สำคัญ ตอนนี้ดอลลาร์ลักษณะกลับขึ้นมาเนี่ยเราเคยให้ตัวเลขประมาณ 105.3 ยืน 105.44 ผมคิดว่า ตัวนี้จะเป็นตัวบอกหลาย ๆ อย่าง ถ้ามีโมเมนตัมของราคาผลักผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ มันจะสอดคล้องกับเรื่องของการเทรดในเรื่องของตลาดทองนะซึ่งจะออกรูปแบบในการราคาเนี่ยจะน่าจะออก reverse ในทิศทางตรงกันข้าม สมมติว่าถ้าเราสามารถเข้าไป test ประมาณที่ high เดิมที่ทำก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณ 106.38 ผมคิดว่าตลาดทองเนี่ยน่าจะมีการ ทิ้งขายลงมาตามจังหวะของดอลลาร์ที่ขึ้นไปจากตรงนี้แต่เราก็ต้องดูการเทรดในสัปดาห์นี้เพราะว่าตอนนี้เราเลยจุดที่เป็นแนวต้านขึ้นมาแล้วนิดหนึ่งแต่อาจจะ error ได้นะครับถ้าสมมติเราเทรด2วันตลาดเงียบๆแล้ว PCE ออกมาแล้วลักษณะทิศทางว่ามีการลดค่าลง expectation ของตลาดก็จะเปลี่ยน นะครับว่า เฟดอาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับหรือว่าเอาสำหรับเป็น soft landing หรือตรงนี้นะฮะก็จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยอาจจะไปชนประมาณแนวต้านตรงนี้แล้วก็ถอยกลับลงมา ถ้าต่ำลงมา 105.3 อีกรอบเนี่ยก็จะเป็นทิศทางชี้ลงมาในกรอบ trend channel แต่ว่าถ้าผลักดันต่อเนื่องขึ้นไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบการเทรดในเรื่องของรูปของราคาทองในกราฟที่ 4 ที่เราจะดูต่อไปครับ
ดูเลยฮะราคาทองครับ
นะ ครับ อันที่ 4 เนี่ย
หลังเริ่มถอยลงมากลับ
ผมให้เอามาดูตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วประมาณเดือนที่ผ่านมา เราให้รูปแบบกราฟของการเคลื่อนไหวราคาประมาณตรงนี้ แล้วก็อาจจะถอยลงไปตามดอลลาร์ที่ผลักค่าขึ้นนะครับ เพราะว่า ในตัวของทองเนี่ยการ test ประมาณ 2431 แล้วไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกหลาย ๆ อย่างว่ามันอาจจะเป็นจุดที่จุดๆตรงนี้หรืออาจจะเป็นแค่ distribution แต่ว่าการรูปแบบของราคาที่เห็นตอนนี้ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันชี้นำลักษณะว่าจะมีการ take profit แล้วก็ถอยค่าลงมานะในตามจังหวะที่ผมให้ตัวเลขเป็นลูกศรตรงนี้เป็นสีแดงลงมาถึงประมาณ 2250 ตรงนี้นะเรามาดูรูปแบบของ 4.1 ที่เป็นการอัปเดตของปัจจุบันล่าสุดแล้วกันนะฮะ หลังจากวันที่ 27 เดือนเมษแล้วเนี่ยมันก็มีการพยายาม retest ที่เราเคยให้ตัวเลขประมาณ 2,400 กว่า มันขึ้นไป 2387 แล้วก็ ทิ้งลงมาแท่งตรงนั้นแรงเลยนะแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกรอบหนึ่งเป็นการทิ้งค่านะครับผมคิดว่า ถ้าเราจับราคาของ US Dollar Index เมื่อกี้นะฮะที่ประมาณ 105.3 ที่เบรกขึ้นมาแล้วถ้า push ราคาต่อเนื่องขึ้นไปเนี่ยเราคงน่าจะเห็นรูปแบบของราคาทองเทรดลงมาแตะประมาณ 2250 นะซึ่งจะเป็นแนวรับที่ดีน่าจะมีการ rebound อย่างน้อยประมาณ 50-70 เหรียญเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าการ rebound ตรงนั้นเป็นไงนะฮะซึ่งรูปที่ 3 ผมจะสังเกตว่าผมจะบอกว่าถ้าเราขึ้นไปถึงประมาณ 107.4 ดอลลาร์นะครับเราจะเห็นทองประมาณ 2250 บวกลบนี่แหละนะฮะมันจะสอดคล้องกับจังหวะของราคาการเทรดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้า 107.4 ของ dollar index เนี่ยมันจะก็ไปสอดคล้องกับตัวเลขของการเทรดบิตคอยในกราฟที่ 5 นะ ซึ่งน่าจะลงมาประมาณ 52,000 ถึง 55,000 ตรงนี้ นะครับ
อืม
ประมาณตรงนี้นะจะสอดคล้องกับการทิ้งตัวราคา ซึ่งตอนนี้จะตอบได้หรือไม่ได้ก็คือดูการจับตาดอลลาร์ให้ดีการเทรดของสัปดาห์นี้ ถ้ามีการ push ราคาต่อเนื่อง การ push ราคาต่อเนื่องหรือไม่ก็ดูตัวเลขของ PCE ที่จะประกาศออกมาในทิศทางเป็นยังไงผมคิดว่ามันจะส่งผลของเรื่องของโมเมนตัมการผลักราคาขึ้นไปนะฮะแล้วก็ สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงที่เปรียบเทียบกับดอลลาร์อื่นก็น่าจะถูก ทิ้งขายลงมาตามจังหวะของราคา เราจะมีตัวเลขของ Bitcoin เนี่ยประมาณ 62,500 น่าจะมีการ rebound นะ สั้นๆ แล้วก็ดูจังหวะอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าถ้าคนที่ต้องการซื้อ Bitcoin ตอนนี้คงน่าจะต้องรอกลับมาที่ข้างล่างน่าจะ safe จะมีการ rebound ได้ดีกว่านะจริงๆแล้วเนี่ย รูปแบบของราคา Bitcoin เนี่ยมันเป็นรูปแบบของ sell signal ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วแหละ จริงๆเป้าหมายมันคือประมาณ 44,000 นะครับในระยะยาวนะครับในระยะยาว แต่ว่ามันอาจจะอยู่ที่ 52,000 55,000 ก็ได้ก็คือเราดูบริบทของตลาดว่ายังไงดอลลาร์ไปถึงจุดที่เป็นแนวต้านมีการเทขายลงมาตรงที่ประมาณ 107 108บิตคอยก็น่าจะมีการ rebound จากประมาณ 52,000 หรือ 55,000 จากตรงนี้อีกทีนึงแล้วค่อยว่ากันอีกที
ครับครับอ่ะนะฮะในก็ตอบทานดูดอลลาร์ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ดอลลาร์ก็เป็นตัวการเลยแหละนะฮะที่ทำให้ตัวของทองแล้วก็บิตคอยน์ถอยลงมาหน่อยนะครับไปดูในส่วนของดาวโจนส์แล้วเดี๋ยวจะมาไทยนะอ้าวเชิญฮะ
นะครับ นะ ครับดาวโจนส์นะฮะก็คือวันกราฟของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจุดที่เป็นตัว L มีการเบรกรูปแบบของ bear flag ลงมานะครับก็คือลงมาก่อนหน้านั้นทำเหมือน flag แล้วก็ตกลงมาหลังจากเห็นว่าผมก็พูดถึงว่าเราน่าจะเห็นการเราเห็น hammer แล้วแหละ แล้วก็บ้านเราก็จะ hammer ตามของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็คงน่าจะต้องกลับเข้าไปฝังอยู่ในกรอบ 10 channel ที่เป็นรูปแบบของ 10 channel เล็กๆ ตรง flag นี่นะฮะมันถึงรูปแบบเป็น sideway ได้ ถ้าเรามาอัปเดตการเทรดของสัปดาห์ที่แล้วที่ 6.3 เนี่ยสังเกตว่ามันกลับขึ้นมาในกราฟของแท่งถัดไปหลังจากตัว L แล้วเนี่ยตอนนี้มีการเบรกขึ้นมาเนี่ยเบรกขึ้นมาตรงนี้ คล้ายๆกับเหมือนกับว่าเราจะเห็นการ rebound กลับขึ้นไป test ประมาณ high เดิมนะแต่ว่าคงต้องดู เพราะว่าตลาดน่าจะเงียบ เพราะว่าเราจะใกล้เรื่องของการ summer break ของทางอเมริกาแล้วนะฮะเราคงเชื่อสัญญาณตรงนี้มากไม่ได้ แต่ว่าการเบรกขึ้นมาตรงนี้ให้ดูตัวเลข 39,300 ซึ่งมีการ reaction ลงมาแล้วแหละ 139257 reaction เมื่อเราสมควรจะเห็นโมเมนตัมต่อของวันในการเทรดของสัปดาห์นี้ที่จะเปิดนี่แหละ แล้วก็ถ้าผ่านไปได้เราน่าจะอาจขึ้นไป test ประมาณ 30,500 ที่ผมเคยพูดตรงนี้ว่ามันยังไม่ถึงเป้าหมายของมัน นะฮะแต่ว่าถ้าราคาเปิดออกมาแล้วสัปดาห์นี้ตัวเลขของ PCE บอกมาเป็นทิศทางที่ ผิดกับการคาดหวังตลาด ผมคิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นการ false break คนที่เทรดตามรูปแบบของ Dow Theory ตรงนี้นะการ break high ตรงนี้อาจจะผิดหวังได้นะแล้วก็คงตลาดกลับขึ้นมาลักษณะเป็นรูปแบบ ABC ที่เห็นอาจจะมาแตะที่ประมาณ 37,700 อีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
มาดูตลาดหุ้นไทยครับ หลายคนรอดูอยู่
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น เราถอยมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมา
ครับการจะเห็นภาพรวมของเซตบ้านเราผมย้อนกลับไปดูว่าตัวเลขที่เราเคยพูดถึงว่าหลังจากที่ 1,300 หลุดลงมาแล้วเนี่ยมันจะชี้เรื่องไปที่ไหนตรงนี้เราเคยพูดถึงตั้งแต่วันที่ 21 เดือน 4 แล้วแหละว่า มันคงเห็นประมาณ 1,300 และถ้าเบรกลงมาได้นะเราน่าจะวิ่งเข้ามาโซนที่ประมาณ 1240 1255 นะแล้วช่วงในที่เป็น normal case ของตลาดที่ลักษณะเป็นรูปแบบ ของทิศทางลงอย่างเต็มตัวอย่างนี้นะฮะเราน่าจะเห็น normal case น่าจะไปแตะประมาณ 1172 ถึง 1255 นะในรูป 7.1 เราเคยให้ present รูปแบบตรงนี้ไป เรามาอัปเดตประมาณที่รูป 7.2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันอีกทีหนึ่งนะว่าผมคิดครั้งที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงว่าเราน่าจะเห็นการแตะประมาณ 1,300 แล้วน่าจะมีการ rebound นะฮะแต่การ rebound ตรงนี้เราเห็นแล้วแหละว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามันรูปแบบเป็นของ hammer เราต้องการจะเห็นการ rebound ต่อจากสัปดาห์นี้เป็นบริบทที่เป็นการ push ของราคา จาก action ของสัปดาห์ที่แล้ว และสมควรจะต้องผ่าน 1340 ให้ได้ รูปแบบของการลงมันถึงจะ safe ที่จะไม่ลงต่อในระยะกลางๆนะครับ ตอนนี้เราดูรูป 7.3 ของการเทรดสัปดาห์ที่ผ่านมาสังเกตไหมฮะว่าในสัปดาห์นี้เราเห็นรูปแบบของอะไร
ล่าสุด
รูปแบบของ hammer ของราคา
hammer แล้ว
รูปแบบของ hammer ของราคาเนี่ยเป็น action ของตลาดที่ support ตรง 1,300 ที่เราบอกตรงนี้ แต่มันยังไม่จบ เพราะว่ามันไปแตะที่ประกอบ trend channel ที่หลุดลงมาสังเกตไหมครับ เราต้องการเห็นอะไรครับ การ rebound push ของราคาขึ้นไปจากสัปดาห์นี้ให้ต่อให้ได้ แล้วก็การเทรดตรงนี้ง่ายมาก ถ้าคนเทรดด้วย candlestick ก็คือเอาเทรดตามแท่งนี้ครับ อย่าให้หลุดตรง low เดิม ถ้าหลุด low เดิมนี่ก็ยุ่งก็คือรูปแบบของ hammer จะ fail fail เนี่ย คนที่เคยเข้ามาซื้อก่อนหน้านี้จะ stop loss แล้วจะผลักราคา เราคงจะวิ่งไปหาจุดที่เป็น support ที่เราให้รูปภาพไว้ประมาณ 7.1 7.1 กับ 7.2 เนี่ยเป็น support อีกต่อไป นะครับ เราคงคาดการณ์ว่าน่าจะต้อง rebound จากตรงนี้นะ แล้วก็ดูบริบทของ Core PCE ว่ายังไง ดอลลาร์ว่ายังไง นะฮะตลาดของดาวโจนส์ของทางอเมริกาว่ายังไงนะหลังจากนั้นคือยังไม่พอการ rebound ตรงนี้ถ้าจะ safe ให้พอให้ถึงกลับขึ้นไปได้จริงเนี่ยสมควรต้องยืนเหนือ 1,340 ในสัปดาห์นี้ มันก็จะรูปแบบของการกลับตัวจะเห็นรูปแบบชัดขึ้นนะเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด rebound กลับขึ้นไปเป็นเราก็บอกว่าจุดตรงนี้เป็น 1281 เป็นจุด low สุดของปีนี้ ก็ ก็จะรูปแบบมันก็เปอร์เซ็นต์ก็น่าชัดเจนมากรูปแบบก็คงเห็น เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ
คือถ้าใช้ต่ำสุดแล้วเนี่ยอาจจะบอกว่า1281เนี่ยต่ำสุดแล้ว ดัชนีต้องขึ้นไปแตะ1340ไม่ได้แตะต้องเกินด้วยถูกไหมอาจารย์
ต้องเกินครับ
นะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าต่ำหรือเปล่าเพราะว่าด้วยรูปแบบของแท่งเทียนของ hammer ของไอดีกราฟรายสัปดาห์นะ มันกำลังมันก็แย่ลงมาข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามดูนะครับว่าวันนี้ตลาดหลักทรัพย์มีการแถลงกับในฝั่งของกลต.แล้วก็ในฝั่งของกระทรวงการคลังเนี่ยจะเป็นผลเชิงบวกมากน้อยแค่ไหนคือหลังๆเริ่มมีกระแสเรียกร้องแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
เริ่มมีกระแสเรียกร้องว่าหยุดก่อนไหม short sell หยุดก่อนได้ไหมถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลาดหลักทรัพย์เขาบอกเขากำลังเตรียมจะใช้ uptick อยู่แล้วนะครับในช่วงของ1กรกฎาคมก็คือสัปดาห์อีกสัปดาห์หนึ่งนะฮะแต่ว่ามันก็มีกระแสเรียกร้องมานะครับก็ไม่แน่ใจว่าตลาดหลักทรัพย์จะว่าอย่างไรคลังจะว่าอย่างไรแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของการพูดคุยเกี่ยวเรื่องของ ไทย ESG หลายคนก่อนก็หน้านั้นมองภาพ LTF
ครับ
แต่ตอนนี้อาจจะต้องไปถามเรื่องของไทย ESG ให้มากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาครับโดยสรุปอาจารย์แบบนี้อาจารย์วางกลยุทธ์ยังไง
การที่บอกว่าจะ rebound จากตรงนี้นะฮะจริงๆคือถ้าเป็นทางวิธีการเทรดที่เราใช้เนี่ยผมคิดว่า รูปแบบของการ rebound เนื่องจากยังไม่ชัดอาจจะไปแตะที่ประมาณเป็นแนวต้านแล้วอย่าลืมว่าดาวโจนส์เนี่ยก็อาจจะไปแตะโซนที่เป็นแนวต้านของดาวโจนส์ที่ประมาณ 40,500 แล้วทิ้งขายลงมาในจังหวะเดียวกันเพราะคงจะไม่ตามการซื้อจริงๆแล้วสมควรจะหาซื้อตอนที่มันย่อราคาจนกว่าจะมีรูปแบบเป็นรูปธรรมก็คือ บริบททางตัวเลขทางเศรษฐกิจบ่งบอกเรานะฮะเป็นรูปแบบของชัดเจนและเราคงต้องการจะเห็นถ้าการ rebound ตรงนี้มีโมเมนตัมต่อต้องการจะเห็นนะครับต่างชาติกลับเข้ามาซื้อ ตามบริบทที่ทางเกิดขึ้นของทางเศรษฐกิจนะครับมี volume ที่ขึ้นอย่างในมีนัยสำคัญผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว confirm ได้ดีจากสัญญาณที่จะเกิดขึ้นจากตรงนี้นะเพราะอย่างนั้นเราคงควรจะขึ้นไปรอจังหวะสมมติถ้าเราซื้อตรงนี้ได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหาจังหวะขายตามแนวต้านแล้วก็ ยืนกลับมาดูรอแนวรับถัดไปก็คือ1240ถึง1255ดีกว่า นะแล้วก็ถ้าจังหวะจะเทรดในจังหวะที่อยู่หลังช่วง1340กับ 1,300 คงน่าจะเป็นการเทรดแบบสั้นๆนะครับ สำหรับคนที่ดูตาม fundamental value ก็คือต้องดูไปรูปแบบของ fundamental ว่าearning ออกมาสอดคล้องกับราคาตลาดหรือไม่แล้ว prospect ของราคาของ earning ในอนาคตเนี่ยจะทำได้ดีจากตรงนี้หรือเปล่าภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็เป็นจับเรื่องของไปการเทรดแบบ long term ไป นะครับ
โอเคนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับอาจารย์ชัยครับ
นะครับ ครับขอบคุณ